สวัสดีครับ ผมนาย SUPAKORN KETJAEM นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ อาปัญหาท้ายการทดลอง Lab MicroPython ครับเป็นครั้งที่ สอง นะครับ ซึ่งปัญหาท้ายการทดลองครั้งที่ สอง นี้นะครับ โจทย์เขาจะกำหนดให้ เราใช้ไฟ แอล อี ดี สอง ดวง แล้วก็ใช้สวิตช์ เป็น button switch นะครับ เป็นตัว เปิดปิด ไฟ แอล อี ดี ครับ โดยที่ในการกดครั้งแรกนะครับ จะทำให้ไฟ แอล อี ดี กระพริบ ติดดับติดดับนะครับ พอเรากดครั้งที่ สอง จะทำให้ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ ค่อยๆดับแล้วก็ค่อยๆสว่าง สลับสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพอกดครั้งที่สามนะครับ ก็จะเป็นไฟ ไฟก็จะดับนะครับ ในส่วนของตัวโค้ดนะครับ ผมใช้เป็น ใช้คำสั่ง พี ดับเบิลยู เอ็ม มาช่วยในการ ทำให้ ไฟ ของเรานะครับ ค่อยๆสว่างขึ้นแล้วก็ค่อยๆดับลงนะครับ โดย ผมกำหนดให้ แอล อี ดี ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็คือ แอล อี ดี ทางซ้ายมือนะครับ เป็นอยู่ในพินที่ สิบสี่ หรือใน Digital Output ที่ ห้า นะครับ แล้วก็ แอล อี ดี ที่สอง นะครับ เป็นพินที่ สี่ นะครับ หรือใน Digital Output ที่ สอง นะครับ แล้ว เรากำหนดให้ตัว Button Switch นะครับ เป็น เป็นตัว in เป็นตัว Input เพื่อให้ตัวไฟ แอล อี ดี นะครับ ของเราเปลี่ยนสถานะนะครับ ให้ Input ตัวนี้เข้าที่ ดี หนึ่ง นะครับ หรือ พิน ห้า นะครับ โดยผมจะกำหนด Frequency ของตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เป็น หนึ่งพัน ต่อมานะครับ ในส่วนของ Loop ของเรานะครับ ในสามบรรทัดแรกนะครับ จะเป็นการอ่านค่า ของตัวสวิตช์นะครับ ถ้าเรา กดสวิตช์หนึ่งครั้งนะครับ จะทำให้ตัวสวิตช์ของเรานะครับ ขึ้น มาเป็น ศูนย์นะครับ ก็คือในตอนที่เรายังไม่ได้กดสวิตช์อะไรเลยนะครับ ค่าที่อ่านได้จากตัว สวิตช์นะครับ จะอ่านได้เป็นหนึ่ง เมื่อเรากดสวิตช์ลงไปนะครับ จะทำให้ จากที่เราอ่านได้เป็นหนึ่งเปลี่ยนมาเป็นศูนย์แทนนะครับ ตัวที่ปริ้นตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าตัว แอล อี ดี ตัว button switch แล้วของเรานะครับ จะเป็นแบบไหน อยู่ในสถานะอะไรนะครับ เป็นศูนย์หรือหนึ่ง ต่อมานะครับใน loop ของ ในส่วนของ if นะครับ ตัวเงื่อนไขของ if นะครับเป็น read switch เท่ากับเท่ากับศูนย์กล่าวคือถ้าเรากดนะครับ กดสวิตช์ไปจะทำให้ตัว read switch นะครับเท่ากับศูนย์ จะทำให้เข้าเงื่อนไขของ if ตัวนี้นะครับ เมื่อเข้าเงื่อนไขนะครับ จะทำให้ แอล อี ดี state ของเรานะครับ เป็น แอล อี ดี state บวกหนึ่ง หรือเพิ่มเข้าไปหนึ่งนะครับ โดยตอนแรกเราจะกำหนดให้ แอล อี ดี state ของเราเป็นศูนย์นะครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรากดสวิตช์หนึ่งครั้งนะครับ แอล อี ดี state ของเราก็จะเพิ่มไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้ว เราก็ไปกำหนดฟังก์ชันของ ตัว ไฟ แอล อี ดี ของเรานะครับ ผมกำหนดออกมาเป็น สาม สามสถานะครับของ แอล อี ดี สถานะสถานะแรกนะครับเป็น แอล อี ดี state ที่ศูนย์นะครับ โดยสถานะนี้นะครับจะทำให้ แอล อี ดี ของเรานะครับ อยู่ ในสถานะที่ดับนะครับ หรือว่า low volt นะครับ ส่วนใน ฟังก์ชัน if ที่สองนะครับเป็น แอล อี ดี state หนึ่ง ก็คือ เมื่อเรากดสวิตช์หนึ่งครั้งนะครับ จะทำให้ไฟ แอล อี ดี ของเรานะครับ ดับแล้วก็ติด ส่วนตรงนี้นะครับเป็นเป็นโค้ดที่ทำให้ แอล อี ดี ติดนะครับ ตรงนี้เป็นโค้ดที่ทำให้ แอล อี ดี อ๋อขออภัยครับ โค้ดตรงนี้เป็นโค้ดที่ทำให้ แอล อี ดี ดับนะครับ แล้วก็โค้ดตรงนี้เป็นโค้ดที่ทำให้ แอล อี ดี ติดนะครับ ตรง sleep ตัวนี้นะครับ ก็เปรียบเสมือนเป็น time sleep ครับ ต่อมานะครับใน state ที่สองนะครับ ผมตั้งให้ ตัว duty cycle นะครับ มีช่วงระหว่างตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง หนึ่งพัน ยี่สิบสี่ นะครับ ช่วง range ตรงนี้นะครับ จะเป็นช่วงที่ ไฟนะครับ จะค่อยๆสว่างขึ้น หลังจาก หลังจากหมด loop ในช่วง loop for ตัวนี้แล้วนะครับ ก็จะเข้าในอีกตัวหนึ่งนะครับ จะทำให้ ตัว แอล อี ดี ตัวของเรานะครับ ค่อยๆดับลงนะครับ หลังจากที่เรา กดครั้งต่อไปนะครับ แอล อี ดี state นะครับ จะเปลี่ยนเป็น สาม เมื่อ แอล อี ดี state จะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น สาม นะครับ เราจะตั้งให้ แอล อี ดี state นะครับ ย้อนกลับไปกลายเป็น ศูนย์ ใหม่ หรือกลับไปเป็นสถานสถานะที่ ไฟดับนะครับ ตัวตัว time sleep พวกนี้นะครับ จะเป็นตัวที่ช่วยให้เรา ควบคุมตัว button switch ของเราได้ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเรากด button switch ค้างไว้นะครับ จะทำให้ตัว button switch ของเรานะครับ อ่านค่าไปเรื่อยๆ แล้วเข้า loop ไปเรื่อยๆนะครับ ตัว sleep ตัวนี้หรือ time sleep นะครับ จะเป็นตัวช่วยในการที่จะจะทำให้เรา ควบคุม state ของ แอล อี ดี ได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เราลองอัปโหลดเลยครับ เมื่อเราอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าในตัวของ หน้าจอโค้ดเรานะครับ จะขึ้น read switch หนึ่ง มานะครับ ก็คือตอนนี้เรายังไม่ได้กดอะไร ตัว switch state ของเราก็ได้กลายเป็นหนึ่งนะครับ เมื่อเรากด กดสวิตช์ไปนะครับ หนึ่งครั้ง ตัวไฟ แอล อี ดี ของเรานะครับ ก็จะสว่างติดสว่างติดอย่างนี้นะครับ สว่างดับสว่างแล้วก็ดับสว่างแล้วก็ดับกระพริบนะครับไฟ แอล อี ดี ของเราก็จะกระพริบแบบนี้ เมื่อเรากดครั้งที่สองนะครับ จะเห็นได้ว่า แอล อี ดี ของเรานะครับ จะค่อยๆสว่างแล้วก็ค่อยๆดับค่อยๆสว่างแล้วก็ค่อยๆดับไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปเมื่อเรากดครั้งที่สามนะครับ จะทำให้ แอล อี ดี ของเรานะครับดับ ซึ่ง ในการกดแต่ละครั้งอาจจะมี delay ได้นะครับ เวลาเรากดไป ค่าค่าของตัวโค้ดเรานะครับ มันอาจจะยัง รันข้อมูลยังไม่ถึง ส่วนที่มันจะอ่านโค้ด ดังนั้น เวลากดเราก็ ควรที่จะเช็ค ดูในตัวโค้ด หน้าจอโค้ดของเราด้วยว่า มันมีการอ่านข้อมูลถึงไหนแล้ว เมื่อเรากดนะครับ เมื่อเรากดแต่ละครั้งนะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีการปริ้น จะมีการปริ้นค่า state ออกมานะครับ จะเป็น มันจะเขียนว่า state แล้วก็ตัวเลข เป็นค่าของตัวเลข state แล้วก็ คำว่า state ปิดท้ายนะครับ เพื่อให้เราดูง่ายขึ้น ก็สำหรับวันนี้นะครับ Lab Intro to MicroPython ครั้งที่สองของเรานะครับ ก็ ปัญหาท้ายการทดลองของเราก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ